วันที่ หก พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตัวแรกนะครับ แสนสิรินะครับ ก็ปรับเป้าจองและรายได้นะครับ คือสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ ตลาดก็ชะลอตัวนะครับ ผู้ซื้อบ้านใช้เวลาซื้อบ้านนานขึ้นนะครับ บริษัทก็มีการปรับดาวเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ จากเดิมเนี่ยดาวแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ดาว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในโครงการระดับกลางถึงล่างนะครับ ทำให้ยอดจองเนี่ยชะลอตัวนะครับ แม้ว่านะครับยอดจองเนี่ยสิบเดือนออกมา สี่หมื่น ล้าน ถ้าเทียบกับเป้าเก่า สี่หมื่นแปดพัน เนี่ย ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ต่ำอะไรมากนะครับ แต่สภาวะปัจจุบันเนี่ยผู้บริหารเขาคาดว่า เป้าจองที่ สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยเขาไม่น่าจะทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงมาปรับลดยอดจองนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือยอดจองทาวน์เฮาส์เนี่ยของเขาเนี่ย ก็ต่ำกว่าคาดนะครับ โดยที่ทาวน์เฮาส์ระดับกลาง สามถึงห้า ล้านเนี่ย ยังได้รับการแข่งขันนะครับ มีการแข่งขันจากโครงการบ้านในทำเลเดียวกัน คือทาวน์เฮาส์กับบ้านเดี่ยวเนี่ยเป็นของที่ทดแทนกันล่ะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปขายทาวน์เฮาส์ราคาใกล้บ้านเดี่ยวเนี่ย คนจะไปซื้อบ้านเดี่ยวเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในในส่วนนี้ บริษัท ทำ segment ทาวน์เฮาส์เนี่ยราคาใกล้กับบ้านเดี่ยวทำให้ยอดจองของทาวน์เฮาส์ของบริษัทเนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าคาด ตอนนี้เขาแก้ไขนะครับ โดยการมาทำโครงการทาวน์เฮาส์ราคาต่ำกว่า สาม ล้านมาแข่ง แต่ก็ไม่ทันการนะครับ ทำให้ยอดจองปีนี้น่าจะต่ำกว่าเป้าเดิมนะครับ เลยปรับเป้าจองปีนี้ลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ สี่หมื่นห้าพัน ยอดจองที่ลดลงเนี่ยทำให้เป้าโอนนะครับ ปีนี้เนี่ยลดลงด้วยนะครับ เหลือ สามหมื่น ล้าน จากเดิมเนี่ยประมาณ สามหมื่นสามพัน ในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาก็ระวังต่อแนวโน้มปีหน้านะครับ คิดว่ายอดจองคอนโดจะชะลอลงต่อเนื่องในปีหน้า ทำให้คาดว่ายอดจองรวมในปีหน้าจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีนี้ และคาดหมายยอดโอนปีหน้า สามหมื่นสี่พัน นะครับ ลดลงจากเป้าเดิมนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังมี growth นะครับ จากยอดโอนในปีนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เพราะว่ามี backlog รอโอนเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยแล้วก็ปีหน้าประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ล้านและ สองหมื่น ล้านตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นทางฝ่ายเนี่ย จึงปรับประมาณการให้สอดคล้องกับเป้าของบริษัท โดยคาดว่ายอดโอนปีนี้จะอยู่ที่ สามหมื่น ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ margin อยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เพราะว่ายอดโอนที่ต่ำกว่าเป้าเนี่ยรายจ่ายการตลาดไม่ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นรายจ่ายการขายและบริหารต่อยอดโอนจึงเพิ่มขึ้นจากปีก่อน Net Margin เนี่ยจากเดิมที่เราคิดว่ามันจะพอๆปีก่อนเนี่ยอาจจะต่ำกว่าปีก่อนนิดนึงนะครับ เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยอดโอนที่ไม่มากเนี่ยกำไรจึงลดลงในปีนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไร คิว สาม เนี่ยมองไว้ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากยอดโอนที่เติบโตเป็นหลักนะครับ แต่กำไร คิว สาม จะลดลงจาก คิว สอง นะครับ ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ายอดโอน คิว สาม เนี่ยต่ำกว่า คิว สอง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหน้านั้นก็ยังมีความหวังในเรื่องของ backlog ที่ไปรอโอน สองหมื่น ล้านที่เหลืออีก หมื่นสี่พัน นั้นคิดว่าจะมาจากยอดจองแนวราบและสต็อกคอนโดนะครับ ซึ่งยอดจองแนวราบต่อปีเนี่ยตกประมาณ หมื่นถึง หมื่นสองพัน ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าโอนปีหน้าก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับ margin ก็น่าจะดีขึ้น เพราะว่า backlog ที่ไปโอนปีหน้าเนี่ย margin ค่อนค่อนข้างสูงกว่าปีนี้ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยโอกาสจะกลับมาเติบโตเยอะๆก็มีมากนะครับ เพราะฐานกำไรปีนี้ต่ำนะครับ เอ่อ เราปรับราคาพื้นฐานลดลงมานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เอ่อ สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ แต่ว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยดูแล้วก็ยังเทรดเทียบกับ พี อี ปีหน้า หก เท่า ต่ำกว่า book ปีหน้าด้วย ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ มองว่าราคาหุ้นน่าจะสะท้อนปัจจัยลบต่างๆไปพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอ่านต่อ โฮมโปรนะครับ ก็กำไร คิว สี่ รับประโยชน์จากการเปิดสาขาเพิ่มขึ้นนะครับ กำไรในงวด เก้า เดือนนะครับ บริษัทเปิดสาขาใหม่ หก แห่ง มีการย้ายทำเลอีก หนึ่ง แห่งนะครับ สำหรับ คิว สี่ ปี ห้าหก นะครับ คาดว่าจะเปิดอีก ห้า แห่งรวมทั้งเปิด เมกาโฮม นะครับ ธุรกิจคล้ายๆ Global นะครับ ซึ่งบริการจำหน่ายสินค้า วัสดุก่อสร้างตกแต่งบ้านระบบครบวงจรนะครับ ลูกค้าเป้าหมายคือผู้รับเหมารายย่อยและร้านค้าปลีกนะครับ ซึ่งจะเปิด เมกาโฮม สอง แห่งที่รังสิตและแม่สอดนะครับ ในปี ห้าเจ็ด เนี่ย ผู้บริหารคาดว่าจะเปิด เมกาโฮม เพิ่มอีก สอง แห่งนะครับ ก่อนที่จะก่อนชะลอดูผลและปรับปรุงรายสินค้าให้เป็นไปตามความต้องการของลูกค้าในส่วนของลูกสาขาของโฮมโปรยังขยายต่อเนื่องนะครับ และที่มาเลเซียเนี่ยจะเปิดสาขาใน คิว สี่ ปี ห้าเจ็ด งบลงทุนปี ห้าเจ็ด อยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีนี้นะครับ อยู่ที่กว่าหมื่นล้าน ซึ่งบริษัทได้เตรียมโดยการกู้เงินออกหุ้นกู้บางส่วนไว้แล้ว กำไร คิว เก้า เดือนนะครับ โต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ เอ่อ เป็นเพราะว่ายอดขายเติบโต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบ่งเป็น Same Store Same Same Store Growth เนี่ย เอ่อ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และสาขาใหม่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เอ่อ รายได้ค่าเช่าเพิ่ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรา เอส จี แอนด์ เอ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ basis point มาอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากการปรับค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ค่าไฟฟ้า ค่าเสื่อมราคาอาคาร ค่าใช้จ่าย Pre-Operating ของสาขาและธุรกิจใหม่ รวมถึงค่าใช้จ่ายการตลาด Gross Profit Margin เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการปรับ Product Mix นะครับแต่เนื่องจาก เอส จี แอนด์ เอ เพิ่มขึ้นทำให้ อี บิท Margin ลดลงนะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนรายจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ เอ่อเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านจากการเพิ่มเงินกู้ระยะสั้นและระยะยาวนะครับเอ่อจากสถาบันการเงินนะครับอย่างไรก็ตามรายได้ที่ขยายตัวได้ดีทำให้ Net Profit Margin ยังเพิ่มขึ้นได้ สิบ basis point มาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราคาดหมาย คิว สี่ นะครับจะออกมาดี Q on Q จากการขยายสาขาและเปิดเพิ่ม ห้า แห่ง บวกกับ Mega Home สอง แห่งโดยปี ห้าหก เนี่ยประเมินกำไรไว้ที่ สองพันเก้าร้อย ล้านเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้านั้นคาดว่าจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยทางฝ่ายเห็นสัดส่วนรายได้จากต่างจังหวัดทยอยเพิ่มขึ้นตามลำดับจากสาขาที่เปิดใหม่ที่ล้วนแต่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับมองว่าอาจจะมี อาจมีผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ คาดรายได้และกำไรปี ห้าเจ็ด ยังเติบโตนะครับจาก Same Store Growth นะครับและสาขาที่เปิดใหม่นะครับแนะนำซื้อด้วยราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด ที่ สิบสี่บาทสามสิบ สตางค์ อิง อ้างอิงกับ การประเมินมูลค่าตามวิธี ดี ซี เอฟ
Advance นะคะก็มีประกาศงบเอ่อเมื่อตอนเย็นนะคะเมื่อวานนี้นะคะ quarter สามปีห้าหกนะคะก็ต่ำกว่าที่คาดออกมามีกำไร แปดพันสามร้อยสี่สิบจุดเก้าแปด ล้านบาทเอ่อเราคาดว่าอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะก็เป็นผลจากตัวเรื่องรายได้บริการนะคะรายได้บริการเนี่ยลดลง สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q หลักๆก็คือมาจากตัวเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะคะแล้วก็มีการปรับตัว เอ่อมีการปรับลดอัตราของตัว ไอ ซี rate จาก หนึ่ง บาทต่อนาทีเป็น สี่สิบห้า สตางค์ต่อนาทีนะคะ รายได้จาก voice เนี่ยหรือเรียกว่าบริการเสียงเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะนะคะ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ถ้า non voice นะคะก็คืออย่างที่พวกเราเล่น mobile mobile internet เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นแชท หรือเป็น ตัว ไลน์ นะคะก็ทำให้มีในระบบสังคมออนไลน์เพิ่มมากขึ้นทำให้ตัว non voice เนี่ยรายได้ยังเติบโตดีนะคะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะแต่ในเรื่องต้นทุนเนี่ยก็มีต้นทุนจากค่าเสื่อมราคาเพราะว่ามีการลงทุนในใบอนุญาต สามจี สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ชดเชยกับต้นทุนเพราะว่ามีการโอนลูกค้าบางส่วนมาบนใบอนุญาตใหม่แล้วนะคะดังนั้นต้นทุนใบอนุญาตใหม่เนี่ยก็ต่ำกว่าส่วนแบ่งรายได้ที่จ่ายให้กับตัวทสทนะคะดังนั้นก็เลยทำให้ตัว Advance เนี่ยแจ้ง EBITDA เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะลดลงจาก สอง คิว ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท Net Profit ก็อยู่ที่ แปดพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ ต่ำกว่าคาดที่ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ใน quarter สี่เนี่ยเรายังมองว่าตัวรายได้ก็จะ growth ดีนะคะ เพราะเป็นช่วง High Season แต่ก็มีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเสื่อมราคา แล้วก็มีการกระตุ้นการตลาดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีตัวค่าใช้จ่ายทางการขายและบริหารเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ เงินปันผลจ่ายเนี่ยคาดว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีการปรับลดลงจากที่เราเคยคาดคาดไว้นะคะ เพราะว่าจะมีการบันทึกด้อยค่าของตัวตัว ดี พี ซี ดี พี ซี นี่คือใบอนุญาตของตัว หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่ สิ้นสุดสัญญาสัมปทานไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ห้าหก นะคะ ดังนั้นตัว Advance เองก็จะไม่โรมมิ่งในเรื่องของตัวการใช้บริการไปบนคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะคะ ดังนั้นรายได้ตรงนี้ก็จะลดน้อยลง ก็จะมีการบันทึกด้อยค่าในส่วนของตัว ดี พี ซี เข้ามาใน quarter สี่ นะคะ แต่ก็ยังไม่ยังไม่ได้มี คือทั้งหมด book value มันอยู่ที่ สี่พัน กว่าล้านบาทนะคะ ก็คงเป็นการทยอย book ไปนะคะ ถ้าเกิดมีการ ตัดจำหน่าย ตัดจ่ายค่าตัวบันทึกด้อยค่าตัวนี้เข้ามาเนี่ย ก็จะทำให้ตัว bottom line ของตัวงบเดี่ยวเนี่ยลดลงก็มีการจ่ายเงินปันผลบนงบเดี่ยวนะคะ ดังนั้นตัวเงินปันผลก็มีแนวโน้มที่จะลดลงด้วยสำหรับตัวครึ่งปีหลังของ Advance นะคะ แล้วก็ทางบริษัทเองก็ประกาศ ลดอัตราการเติบโตของรายได้นะคะ เดิมเขาคาดไว้อยู่ที่ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์บน top line นะคะ รายได้ของตัวปี สองห้าห้าหก ก็หลังจากที่ผลประกอบการ quarter สามออกมาอ่อนตัว แล้วก็ตัวเก้ามันเก้าเดือนเนี่ยก็ต่ำกว่าที่คาดนะ ทางบริษัทก็เลย ปรับตัวอัตรา growth rate เหลือแค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ก็ทางฝ่ายก็จะมีการปรับตัวรายได้และกำไรของปี สองห้าห้าหก แล้วก็ ห้าเจ็ด ลงด้วยนะคะ หลังปรับกำไรก็จะมีการปรับราคาพื้นฐานลง แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาพื้นฐานเดิมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก บาทต่อหุ้น แนะนำทยอยซื้อนะคะ ก็รอราคาอ่อนตัวแล้วก็มองว่าราคาพื้นฐานก็จะมีปรับลงจากอยู่ที่ประมาณการเดิมนะคะ มีคาดการณ์อีกตัวคือของตัว Jubilee นะคะ ก็กำไร quarter สามก็ค่อนข้างดีนะคะอันนี้ quarter สามเนี่ยเป็นช่วงที่เขาไม่ได้มีการออกอีเวนต์นะคะ คือเวลาช่วงที่มีการออกอีเวนต์อย่างเช่นใน quarter สองที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ามีการออกอีเวนต์ต่างๆ หรือมีการจัดแคมเปญให้ลูกค้าเนี่ยก็คือจะต้องมีการเสนอราคาพิเศษ ตัว gross margin จะแคบลง แต่ quarter สามนี่ไม่ได้มีนะคะ ก็เลยจะทำให้ตัว margin ค่อนข้างดี อีกอันนึงก็คือ ในเรื่องของตัวสาขาเนี่ย ขยายตัวสาขาของการขายจิวเวลรี่ของเอ่อบูธของจิวเวลรี่เองของ Jubilee เองเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อย สาขานะคะ เทียบกับ แปดสิบเก้า สาขาในเก้าใน สาม เดือน ใน สาม คิว ของปีที่แล้วนะคะ ก็คือมีสาขาเพิ่มขึ้นนะคะ สิบเอ็ด สาขา จากตัวใน quarter สี่ก็จะเพิ่มขึ้นอีก แปด สาขานะคะ ดังนั้นตัว same same store sale growth นี่โตมีสัดส่วนที่ทำให้รายได้โตขึ้น เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ same store sale growth นะคะ แล้วก็จากการขยายสาขาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เป็นตัวผลักดันให้ตัวรายได้เนี่ยคาดว่าจะมีการเติบโตประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ เรามองกำไรสุทธิไว้ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ในสาขาที่จะเปิดใหม่อีก แปด สาขาเนี่ยนะคะ ในช่วง quarter สี่เนี่ยก็จะมีที่โรบินสันสุรินทร์ โรบินสันสระบุรี เซ็นทรัลพระรามสาม เซ็นทรัลเชียงใหม่ สอง แห่ง แล้วก็เซ็นทรัลหาดใหญ่ สอง แห่ง แล้วก็เมย่าที่เชียงใหม่นะคะ สาขาส่วนใหญ่ที่จะเปิดก็จะเป็นในต่างจังหวัดนะคะ สัด สัดส่วนการเติบโตของรายได้ส่วนใหญ่ก็เป็น มาเติบโตจากในต่างจังหวัดเป็นหลักนะคะ ใน quarter สี่เราก็จะเห็นรายได้ที่โดดเด่นอีกนะคะ ในตัวจิวเวลรี่นะคะ ก็คือมีการจัดแคมเปญเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่งร่วมกับ เอ ไอ เอส นะคะ แล้วก็มีการฉลองสาขา ยี่สิบเอ็ด สาขาที่ภาคใต้ แล้วก็จะมีการจัดงานที่โรบินสันเชียงใหม่นะคะ แล้วก็แคมเปญ แคมเปญสุดท้ายก็คือในเรื่อง Holiday Gift นะคะ ก็จะมีการจัดในช่วงช่วง สิ้นปีนะคะ เราก็มองกำไรปีนี้ทั้งปีเนี่ยโตขึ้น ยี่สิบสี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็ในปี สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยก็มองโตขึ้นอีก สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ สยาม หมดยัง
ต่อที่เซ็นเทลนะครับ ธุรกิจโรงแรมนะครับ มีอัตราเข้าพักเพิ่มเป็น แปดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปีก่อนที่ หกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะครับ และการเข้าถือหุ้นในโรงแรมในมาลดีฟส์แห่งที่สองนะครับ ในขณะที่โรงแรมแห่งแรกในมาลดีฟส์ก็มีอัตราการเข้าพักปรับตัวดีขึ้น และจากค่าห้องพักในมาลดีฟส์ที่สูงนะครับ ทำให้ค่าห้องพักเฉลี่ยนะครับ เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยหากไม่รวมที่มาลดีฟส์แล้วนะครับ เอ อาร์ อาร์ นะครับ จะลดลง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากทั้งอัตราการเข้าพักนะครับ และ เอ อาร์ อาร์ ที่สูงขึ้นนะครับ ทำให้รายได้ห้อง เฉลี่ยนะครับ โต สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้ธุรกิจโรงแรมไม่ขาดทุนนะครับ ธุรกิจอาหารนะครับ การเติบโตของสาขาเดิมนะครับ ติดลบเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามภาวะเศรษฐกิจและยอดขายของ เค เอฟ ซี นะครับ ที่การเติบโตสาขาเดิมนะครับ ติดลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากสหฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นผู้ซัพพลายไก่รายหนึ่งมีปัญหา แต่ก็ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อดูยอดขายรวมนะครับ โต เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ จากสาขาที่เพิ่มขึ้น เป็น เจ็ดร้อยสิบสี่ แห่งนะครับ จาก หกร้อยห้าสิบห้า แห่ง ค่าไตรมาสสามนะครับ กำไรสุทธิจะอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย ล้านบาทนะครับ เทียบกับปีก่อนที่ หนึ่งร้อยสี่ ล้านนะครับ ซึ่งจะมีการแก้ไขงบในไตรมาสสามปีก่อน ซึ่งกำไรจะลดลงนะครับ ซึ่งจะเห็นการ เติบโตของกำไรที่สูงเทียบ year on year นะครับ แนะนำทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด อยู่ อยู่ในระหว่างปรับนะครับ ต่อที่เบนะครับ หลังจากที่ธนาคารแห่งโตเกียวมิตซูบิชิ ยู เอฟ เจ นะครับ หรือ บี ที เอ็ม ยู นะครับ ได้ทำสัญญาเสนอซื้อหุ้นเบทั้งหมดที่ จี อี ถืออยู่นะครับ ทำให้ บี ที เอ็ม ยู ต้องทำ Tender Offer หุ้นเบที่เหลือทั้งหมดด้วยนะครับ ที่ราคาหุ้นละ สามสิบเก้า บาท โดยได้กำหนดเวลาซื้อหุ้นมาแล้วนะครับ ที่ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ถึง สิบสาม ธันวาคมปีนี้นะครับ และจะชำระค่าหุ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคม โดยมีหลักทรัพย์ภัทรนะครับ เป็นผู้จัดเตรียมคำเสนอซื้อนะครับ ภายหลังจากการทำ Tender Offer ครั้งนี้แล้วนะครับ หาก บี ที เอ็ม ยู นะครับ ไม่สามารถถือหุ้นเบเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี ที เอ็ม ยู จะซื้อหุ้นเพิ่มทุนที่เบได้ออกไว้นะครับ หรือซื้อเพิ่มจากผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ในราคาไม่สูงกว่าราคา Tender Offer นะครับ หลังจากนั้นภายใน หนึ่ง ปีนะครับ จะมีการควบรวมกันระหว่างเบและ บี ที เอ็ม ยู สาขาประเทศไทย ทางฝ่ายประเมินราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด ของเบนะครับภายหลังการควบรวมไว้ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับแต่กว่าการควบรวมจะแล้วเสร็จนะครับยังต้องใช้เวลานะครับ จึงแนะนำให้ผู้ที่ถือหุ้นเบอยู่ตอบรับการ ทำ tender offer นะครับส่วนผู้ที่ไม่มีหุ้นนะครับจากราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับที่ สามสิบแปดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เปรียบเทียบกับราคา tender ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับเมื่อหักค่าธรรมเนียมเป็นการซื้อขายแล้วนะครับ ผลตอบแทนอาจจะไม่จูงใจนักนะครับเนื่องจากเหลือผลตอบแทนแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ จึงแนะนำให้ลงทุนในธนาคารอื่นหรือลองลงทุนในเบนะครับหลังจากทำ tender offer แล้วเสร็จ ต่อที่ ไอ อาร์ พี ซี นะครับผล การดำเนินงานไตรมาสสามนะครับพลิกกลับมาเป็นกำไร นะครับ เอ่อ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ล้านบาทตามคาดนะครับจากที่เคยรายงานผลขาดทุนไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านนะครับในไตรมาสสองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกำไรในไตรมาสนี้ปรับตัวสูงขึ้นมากกว่าที่ประมาณการไว้มากนะครับจากที่คาดไว้ที่ แปดร้อยสามสิบเก้า ล้านนะครับจากที่มีกำไรจากสต็อกน้ำมันนะครับ และ Oil Hedging สี่จุดสี่ เหรียญต่อบาร์เรลที่สูงกว่าคาด ศูนย์จุดเก้า เหรียญต่อบาร์เรล ช่วง เก้า เดือนนะครับผลดำเนินการดำเนินงานปรับจากขาดทุนนะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านบาทในช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ มาเป็นกำไรสุทธิ สี่สิบสอง ล้านนะครับ ด้านแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสสุดท้ายนะครับแม้จะมีปัจจัยบวกจากทั้งการป้องกันความเสี่ยงและสเปรดที่ลดลงนะครับ การใช้น้ำมันดิบภายในประเทศเข้ามากลั่นมากขึ้นนะครับและความเป็นไปได้ที่จะรู้กำไรจากการขายที่นะครับ แต่เชื่อว่ากำไรสต็อกน้ำมันและ Oil Hedging จะไม่มากอย่างในไตรมาสสามนะครับกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ส่งให้แนวโน้มผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาสสี่อาจไม่โดดเด่นอย่างช่วงไตรมาสสามนะครับ ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำทยอยขายนะครับโดยมีราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามบาทยี่สิบ สตางค์นะครับสำหรับ ไอ อาร์ พี ซี ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ